ครับผมสวัสดีทุกท่านครับมาพบกันอีกครั้งนะครับ ครั้งสุดท้ายสำหรับค่ำคืนนี้แล้ว คลิปนี้เป็นแนวทางดาวโจนส์นะครับเมื่อคืนดาวโจนส์ต้องขออภัยนะครับฟันผิดครับ <laughs> ฟันแม่นมากฟันตัวดับนะครับ ถ้าเอาศูนย์มาคงได้ศูนย์สองครับงั้นต้องขออภัยนะครับ โอเคเดี๋ยววันนี้เรามาอารัมภบทกันนิดหน่อยครับ คือ เดี๋ยวดาวโจนส์วันที่สิบเอ็ดก่อนนะเดี๋ยวจะหลง เสียเวลาไม่นานครับประมาณหนึ่งนาทีครับ เริ่มตั้งแต่นี่บ่ายนะครับ ถ้านี่บ่ายใครฟังดีๆนะครับใครฟังถ้าใครเข้ามาแคปอย่างเดียวฟังไม่ฟังจนจบคลิปท่านจะพลาดหกสี่นะครับท่านใดฟังจนจบคลิปจะได้หกสี่นะครับ แล้วก็ผมก็แปลกใจหุ้นบ่าย จีนก็มาจีนเกือบแตกสามตัว แล้วก็ห่างก็มาสรุปแล้ว มีหลุดนี้เช้าหุ้นเดียววันนี้สำหรับหุ้นภาคเช้านะครับ ก็ยังแปลกใจอยู่เออมันก็ยังแก้ตัวได้สำหรับเมื่อวานเมื่อวานวางอะไรก็ตายวางอะไรก็หลุด และอย่างผมบอกเป็นแนวทางครับคลิปผมจะมียาวๆอยู่แค่ประมาณ สามคลิปเน้นๆสามคลิปอะคือดาวโจนส์กับนิเคอิ ลาวพัฒนาเพราะผมอธิบายสูตร ลาวพัฒนากับลาวพัฒนากับไอ้ดาวโจนส์ผมจะอธิบาย แต่นิเคอิผมอธิบายแต่ผมไม่บอกสูตรผมบอกไม่ได้ เพราะว่ากว่าจะค้นหามามันไม่ใช่เรื่องง่ายๆผมบอกสูตรไม่ได้แต่สำหรับดาวโจนส์หรือลาวพัฒนาผมอธิบายเป็น ทั้งหมดได้ที่มาที่ไปนะครับ และผมขออย่างคือขอให้ฟังตั้งแต่ต้นคลิปยันท้ายคลิปครับเพราะบาง เพราะ ผมคิดว่ามีคนพลาดหกสี่บ่ายนี่ก็เยอะ เพราะว่าบางคนไม่ฟังบางคนเข้ามาแคปอย่างเดียวผมไม่ได้พิมพ์ลงไปครับผมไม่ได้พิมพ์ลงไป นะ ถ้าใครฟังใครได้นี่คืออีบ่ายจีนบ่ายห่างบ่าย เอาง่ายตั้งแต่ไต้หวันเลย ไต้หวันเด้งบนล่างผมเออมันก็ยังแต่เข้าใจครับหนึ่งคนเราจะเล่นน่ะจะเล่นเฉพาะเล่นที่เลขไอ้หุ้นที่เราชอบถูกไหมครับจะไม่เล่นมีทุกหุ้นนะที่จะมีบางคนนั้นที่ส่วนน้อยที่ที่เล่นทุกหุ้นที่วาง <laughs> บางคนจะเลือกเล่นหุ้นที่ชอบนะครับก็เข้าใจเนาะนี่ก็อีเหมือนเป็นหุ้นหลักเหมือนมันหุ้นประเดิม หุ้นหุ้นประเดิมแรกของหุ้นน่ะ รบกวนกลางค่ำกลางคืนอาจจะได้ยินเสียงจิ้งจกร้องครับไม่ต้องตกใจนะครับก็จะประมาณแค่นี้ครับแล้วก็เสียดายลาวพัฒนาครับลาวพัฒนาเสียดายจริงน่าจะฟันแปดครับถ้าฟันแปดก็เจาะสองแปดถ้าฟันแปดคงเด้งต้องขออภัยนะครับแต่ถ้าใครเอาวิ่งเอาแปดไปวิ่งบนอย่างเดียวก็ยังได้อยู่นะครับเพราะว่าผมไฟหลักร้อยแปดไปหลักร้อยเป๊ะสำหรับลาวพัฒนาครับยังถือว่าเด่นสามรอบที่ผ่านมาเด่นสองตัวยังไม่หลุดครับเดี๋ยวจะแก้ตัวให้ใหม่เน้นๆกันอีกทีวันจันทร์หน้านะครับโอเคครับพอแล้วสำหรับดาวโจนส์ดาวโจนส์สถิติดาวโจนส์อาทิตย์นี้วันจันทร์มาทั้งหลักร้อยมาทั้งตัวเด่นวันอังคารเจาะแต่วันอังคารเจาะแต่สามตัวหลักร้อยเป๊ะเหมือนเดิม เมื่อวานนี้เด่นตัวรองมาคือศูนย์แต่ผมไม่ได้ฟันผมไม่ได้ฟันศูนย์ผมฟันสี่ต้องขออภัยวันนี้ดาวโจนส์เปิดนะครับ หลังจากที่โม้ไปนาน ดาวโจนส์เปิดสี่ห้าศูน ศูนย์ บวกสี่แปด แล้วผมจะบอกที่มาที่ไปแป๊บนึงครับ ช่วงที่ผมดูในดาวโจนส์ เราไม่มั่นใจเหมือนกันว่ามันจะบวกหรือลบ เพราะว่าหุ้นกว่าจะปิดตีสี่ถูกไหมครับ ผมก็เลยดูจากตัวเปิดเป็นหลักแล้วกันก่อน อันนี้เป็นกลุ่มเลขคู่นะครับ ศูนย์สองสี่หกแปด ใครไม่ทราบว่ากลุ่มกลุ่มเลขคู่เลขคี่คืออะไร รบกวนกับดูคลิปเก่าของผมเลย แล้วท่านจะไม่ตกเทรนเขานะครับ บางครั้งมันเป็น step ง่ายๆ แต่มันไม่ใช่ว่ามันไม่ใช่ว่ามาทุกครั้ง แต่ส่วนมากมันก็มานะครับ ส่วนมากมันก็มา ซึ่งมันขาดอยู่สองกับหกนะครับ ถูกไหมนะครับ ขาดอยู่สองกับหกนะ ศูนย์สองสี่หกแปด เปิดมามีศูนย์สี่แปด ขาดสองหก และผมว่าคืนนี้โอกาสที่มันจะปิด พิกัดเดิม ก็เป็นไปได้คือท้ายสองท้ายศูนย์ ถ้ากรณีปิดบวก ลบ ถ้าลบก็ยังท้ายสองท้ายศูนย์ครับ แป๊บนึงใช่ ถ้าลบก็ยังท้ายสองท้ายศูนย์ วันนี้เน้นไปที่สองครับ ถ้าหกมาต้องขออภัยนะ แต่ผม แต่ผมเจาะทั้งคู่ <laughs> เน้นไปที่สองแล้วกันครับ เพราะวันนี้มีเตือนมา เพราะสอง สอง สอง ใช่ สองดาวมุมอ่าระยะอ่าสองดาวบนมาเดินดีตลอดสามวันนะครับ วันนี้ขอให้มาต่อแล้วกัน ไหนแบบนึงครับ ผมเจาะไว้ไหน โอเคครับ สี่สองครับ หกสองครับ แปดสองครับ มาแล้วมาอีกได้อีกทีนะครับ ศูนย์หกครับ สี่หกครับ แล้วก็แปดหกครับ ร้อยใส่สี่ครับ เดี๋ยวผมจะบอกตัวเน้นแป๊บนึงครับ แต่ผมไม่มั่น อ่า ถ้ากรณีเอาคุยง่ายๆ ถ้ากรณีปิดบวกนะ ถ้าปิดบวกผมชอบอยู่สองคู่ โอเค ชอบอยู่สองคู่ ถ้าบวกนะครับ ผมจับไอ้ที่เลขที่มันเหลือเนี่ย แปดสองมาแล้วมาอีกได้นะครับ อย่าลืมนะครับ และวันนี้สิบแต้ม วันนี้สิบแต้มเดินดีมากนะครับ สิบแต้มเดินดีมาก อ่าครับ ชอบอยู่คู่นี้นะครับ ชอบอยู่คู่นี้ ถ้ากรณีถ้าท่านเล่น ท่านจะเพิ่มมาแค่ตัวเดียวคือแปดศูนย์นะครับ ก็เป็นเจ็ดหาง นะครับ ลองพิจารณาดูเนาะ โม้มากและง่วงนอนและ ยังไงลองพิจารณาดูครับ ถ้าพี่แทนเดินหรืออาจารย์ต้นเดินก็ตามไปก่อนนะครับ ตามท่านไปก่อน แต่ท่านใดอยากมัดสามคนก็ลองพิจารณาผมเข้าไปด้วยก็ได้ โอเคครับ ค่ำคืนนี้ขอให้รวยรวยทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ